สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น จังหวัดอุตรดิตถ์ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
นายสุมิตรเกิดกรรม ปลัดจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น พุทธศักราช 2559 ถึง 2561 จังหวัดอุตรดิตถ์โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้นเล็งเห็นถึงปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นซึ่งอยู่ในเกณฑ์และมีแนวโน้มที่คงที่ซึ่งเป็นผลจากการทำงานอย่างบูรณาการร่วมกันของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา องค์กรภาคเอกชน และอาสาสมัครทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต้องร่วมมือกันแสวงหาแนวทางในการป้องกันแก้ไขพัฒนาปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ด้านนางอุภัยพรมหานินรักษาราชการแทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าสถานการณ์ตั้งครรภ์ในวัยรุ่นในจังหวัดอุตรดิตถ์ในปี 2558 ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นอายุ 15-19 ปีสำหรับในปี 2559 ร้อยละ 38.6 เกณฑ์เป้าหมายไม่เกินร้อยละ 5 ต่อประชากรหญิงอายุ 15-19 ปี 1,000 คน และการตั้งครรภ์ซ้ำร้อยละ 5.41 จากเกณฑ์เป้าหมายไม่เกิน10%มีแนวโน้มคงที่ จึงร่วมกันจัดทำแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจังหวัดอุตรดิตถ์ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์คณะรัฐมนตรีโดยเน้นการบูรณาการเชิงพื้นที่แบบมีส่วนร่วมเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นจังหวัดอุตรดิตถ์จากปัญหาดังกล่าวคณะรัฐมนตรีจึงได้เห็นชอบให้จัดทำร่างยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นพุทธศักราช 2558 ถึง 2567 ขึ้นโดยมีเป้าหมายหลักประกอบด้วย 6 ยุทธศาสตร์ คือการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการเรียนรู้ด้านเพศศึกษาแก่วัยรุ่น การส่งเสริมบทบาทครอบครัวและชุมชนในการเลี้ยงดูสร้างสัมพันธภาพและการสื่อสารด้านสุขภาวะทางเพศของวัยรุ่น การพัฒนาระบบบริการสุขภาพทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ที่มีคุณภาพและเป็นมิตร การพัฒนาระบบช่วยเหลือคุ้มครองและสวัสดิการทางสังคมเพื่อรองรับปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น การสื่อสารเพื่อส่งเสริมความเข้าใจเรื่องสุขภาวะทางเพศในสังคมและการจัดให้มีกลไกขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในทุกระดับ จังหวัดอุตรดิตถ์ประชุมความร่วมมือดำเนินงานด้านสาธารณสุขชายแดนไทยลาว จังหวัดอุตรดิตถ์แขวงชัยบุรี ตามโครงการพัฒนาสาธารณสุขชายแดน จังหวัดอุตรดิตถ์ปี 2559 ที่ห้องประชุมกินรี โรงแรมศรีหราช อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ นายวีรชัยผู้เพียงใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานการประชุม ความร่วมมือดำเนินงานด้านสาธารณสุขชายแดนไทยลาว จังหวัดอุตรดิตถ์ แขวงชัยบุรี ตามโครงการพัฒนาสาธารณสุขชายแดน จังหวัดอุตรดิตถ์ ปี 2559 โดยมีดร.นางคำผิว ภูทรลี หัวหน้าแผนกสาธารณสุขแขวงชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายแพทย์กรกิจลิ้มสมมุติ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่า สถานการณ์สาธารณสุขชายแดน จังหวัดอุตรดิตถ์มีประชาชนลาว รับบริการในโรงพยาบาลของจังหวัดอุตรดิตถ์มีการส่งต่อผู้ป่วยและผู้เสียชีวิต และพบโรคติดต่อที่สำคัญ โดยเฉพาะโรคไข้เลือดออก ในการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขชายแดนนั้น ต้องมีความร่วมมือแลกเปลี่ยน ข้อมูลด้านสาธารณสุข และป้องกันโรคติดต่อ การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เจ็บป่วย ได้รับการรักษาตามความเหมาะสม และหากเสียชีวิตต้องเสนอภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาให้ญาติพี่น้องได้นำส่งศพผู้เสียชีวิตโดยเร็วเท่าที่เป็นไปได้ การจัดงานในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์แขวงชัยบุรีในการสร้างความร่วมมือระหว่างบุคลากรสาธารณสุขไทยลาวและบุคลากรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนางานด้านสาธารณสุขชายแดนไทยลาวอีกทั้งเพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์และแขวงชัยบุรีอีกด้วย ด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2559 ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหมู่ที่ 3 ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเดินทางมาเป็นประธานในพิธีวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2559 มีนายธีรวัฒน์วุฒิคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นายอำนาจปาลาดเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์นายไพฑูรย์พรหมน้อยนายกเทศมนตรีตำบลคุ้งตะเภาในฐานะนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมเกษตรกรเข้าร่วมจำนวนกว่า 200 คนเข้าร่วมในการดำเนินการในวันนี้เป็นการดำเนินงานจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2559 โดยมีเป้าหมายเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าวจาก 4,180 บาทเป็น 2,630 บาทสามารถลดต้นทุนได้ 1,550 บาทต่อไร่ลดความเสี่ยงจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวด้วยการร่วมกันจัดการผลผลิตเพิ่มมูลค่าและการรวมกลุ่มโดยมีการจัดสถานีถ่ายทอดความรู้จำนวน 7 สถานีประกอบด้วยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องบริหารจัดการดูแลข้าวเรื่องการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าธนาคารน้ำใต้ดินเรื่องการบริหารจัดการดินเรื่องการบริหารเงินทุนการเกษตรและเรื่องการปรับเปลี่ยนวิธีปลูกข้าวนอกจากนี้ยังมีการนำเสนอองค์ความรู้และบริการการเกษตรด้านอื่นๆให้กับเกษตรกรจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานอื่นๆโดยเฉพาะภาคเอกชนด้วย
คุณผู้ชมครับ 7 สิงหาคมนี้ 2559 นี้แหละครับ ก็เป็นวันออกเสียงประชามติกันนะครับ มาถึงขั้นตอนนะครับในการออกเสียงประชามติกันครับ อันดับแรกต้องไปตรวจสอบรายชื่อกันก่อนนะครับณจุดการ ที่ตัวเองมีสิทธิ์นะครับในการที่จะลงเสียงประชามตินั่นเองครับ 2 ครับยื่นหลักฐานแสดงตนเองครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะแล้วก็รับบัตรออกเสียงครับนอกจากนั้นนะครับก็ทำเครื่องหมายกากบาทครับรับหรือไม่รับนะครับทั้ง2ประเด็นแล้วก็สุดท้ายนะครับหย่อนบัตรลงกล่องด้วยตนเองนั่นเองครับ ชัชวานนท์แบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ราชประสิทธิ์ภาพข่าวโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ
ร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ดีจริงเหรอ ดีจริง เพราะเป็นร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อกำจัดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ลูกเด็กเล็กแดงของเราทุกคน จะได้รับการดูแลและพัฒนาตั้งแต่ 2 ขวบ และเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาล และรัฐยังต้องช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการศึกษา โดยจัดตั้งกองทุนให้แก่ผู้ขาดแคลน ได้ศึกษาตามความถนัด เราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า